Facebook Page เวอร์ชันสมาร์ทโฟนตอนที่ 21 สอนสร้างโฆษณา Facebook แบบ การตอบรับงานกิจกรรม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minerva IT 25 ชั่วโมง ผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสร้างโฆษณานะครับ แบบการตอบรับงานกิจกรรมนั่นเอง โอเค เพื่อนๆสามารถกดไอขวามือบนได้เลยนะครับ จะมี playlist นะครับ สอน How to Pro PC Series นะครับ Facebook Series นะครับ Line Official Account Series YouTube Series นะฮะ โปรแกรมแต่งภาพตัดต่อวิดีโออีกมากมายนะครับ โอเค ก็ เปิดโปรแกรมนะครับ Facebook Ad Manager ได้เลยนะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้นะครับผมจะ Copy Playlist นะครับไว้ด้านล่างของคลิปนี้ครับ ตรง Description สามารถ เข้าไปย้อนดูได้นะครับ จะมีสอน นะครับ รายละเอียดในนั้นหมดเลยนะครับ โอเค เพื่อนๆก็เลือกนะครับแฟนเพจที่เราสร้างไว้นะครับ จากนั้นก็กดปุ่มบวกขวามือด้านล่างสุดได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ สู่หน้าต่างของการสร้างแคมเปญนะครับ การตอบรับงานกิจกรรมนะครับ จะอยู่เมนูสุดท้ายนะครับ คือเมนูที่ 8 นั่นเอง กดเข้าไปนะครับ ความ สำคัญของเมนูนี้นะครับ เราต้องสร้างงานกิจกรรมก่อนนะครับ ถึง จะเลือก โฆษณาแบบนี้ได้นะครับ ถ้า ไม่เลือกเพจที่มีงานกิจกรรมนะครับ ก็จะไม่สามารถสร้างได้นั่นเอง ยกตัวอย่างนะครับ กดย้อนไปดูนะครับ ถ้าผมเลือกเพจที่ผมไม่มีงานกิจกรรมนะครับ กดขวามือล่างไปนะครับ แล้วก็เลือกที่ การตอบรับงานกิจกรรมนะครับ จะไม่สามารถสร้างโฆษณานี้ได้นั่นเอง โอเค ก็นะครับ กดตกลงแล้วก็ไปเลือกเพจ <laughs> เพจใหม่นะครับ นะจ๊ะ แล้วก็กดขวามือล่างเหมือนเดิมนะครับ จากนั้น นะจ๊ะ กดเลือกอันสุดท้ายเลย การตอบรับงานกิจกรรมนะครับ ตามนี้นะจ๊ะ เมื่อเข้ามาแล้วก็เลือกงานกิจกรรมที่เราสร้างไว้นะครับ ที่จะยิงโฆษณา แล้วก็กดขวามือล่างได้เลย จากนั้น มันก็จะถามว่า รูปภาพมีขนาดเล็กไปนะครับ เราก็ทำการกดที่ภาพด้านบนนะครับ อันแรกเลยนะครับ กดเข้าไป และเราก็ทำการเลือกขนาดภาพที่เหมาะสมนั่นเอง ซึ่งขนาดอีเวนต์นะครับ จะเป็นขนาด 1920 คูณ 1080 พิกเซลนั่นเอง แล้วก็กดขวามือบนนะครับได้เลย เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ การเตือนสีแดงก็จะหายไปทันทีนะจ๊ะ โอเค แล้วก็แก้นะครับ ข้อความหลักแล้วก็การจัดวางได้เลยนะครับ ตามนี้เลย สามารถเลือกกำหนดเองได้นะครับว่าจะเลือกแบบไหนนะครับ เสร็จแล้วก็กดถูกไปนะครับ ขวามือบน เสร็จแล้ว ด้านล่างนะครับ จะมีการแสดงตัวอย่างนั่นเองนะจ๊ะก็นะครับ ตามนี้เลยนะครับ รูปภาพถ้าเอาให้ใหญ่สุดๆ ในการแสดงกิจกรรมก็ต้องขนาดเท่านี้เลยนะครับ โอเค เมื่อเสร็จแล้วก็ขวามือด้านล่างสุดนะครับ ลูกศรกดเข้าไป จะเป็นการปรับแต่งกลุ่มเป้าหมายนั่นเอง แล้วก็สามารถแก้ไขหรือเลือกกลุ่มเป้าหมายที่เราสร้างไว้ได้เลยนะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ กดขวามือล่างเหมือนเดิม เพื่อไปโหมดการปรับแต่งงบประมาณและก็กำหนดเวลานั่นเอง ก็เลือกเวลาแล้วก็ราคานะครับ จากนั้นมาดูที่การนำส่งนะครับด้านล่าง เราก็สามารถปรับแต่งได้นะครับว่าจะเอาแบบไหนนั่นเองนะครับ ลองเลือกแบบ Impression ได้ไหม กดถูกไปนะครับ ถ้าเลือกได้ก็จะไม่มีการเตือนสีแดงนั่นเอง เมื่อเลือกปรับแต่งทุกอย่างตรวจเช็คเรียบร้อย แล้วก็กดขวามือด้านล่างเพื่อสิ้นสุดการสร้างโฆษณาได้เลยนะครับ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆสามารถกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ